ครับสวัสดีครับผมพวกผมจี๊ดจานรถจ้าบครับผมวันนี้เราจะพาเจ้า แอล วัน สิบแปด แรงนะครับพร้อมผานนะครับวันนี้เราจะมารีวิวงานไถครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นี่ครับผม โอ้โหไถกำลัง โอ้เข้าดีจังเลยครับ สิบแปดแรงนะครับพร้อมกับผานสามครับไถบุกเบิกนะครับ นี่สิบแปดแรงม้า คันนี้ราคาเปิดไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับโฟร์วินนะครับเป็น แอล วัน เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็เกียร์เดินหน้าถอยหลังไปในในตัวครับ เป็นเกียร์ shuttle แล้วนะครับตัวนี้ นี่ครับเรามาทดสอบงานจริงเลยครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ไถไร่ไถนาไถสวนนะครับ ก็ลองมาดูมาชมคันนี้ได้นะครับผม รถใช้งานได้จริงทุกระบบนะครับ ไฮดรอลิกดียางใหม่สี่เส้นนะครับ นี่ พร้อมใช้งานเลยนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหารถเล็กๆนะครับผมไว้ไถไร่ไถสวนตัดหญ้าได้หมดนะครับเข็นน้ำฉีดยานะครับตัวนี้เป็น แอล วัน สิบแปดแรงนะครับ นี่ แรงๆเหลือๆครับ ล้อหน้าตะกุยกระจุยกระจายครับนี่ โฟวินนะครับ ดูงานไถครับ กำลังเหลือๆครับถ้าได้เวทถ่วงล้อถ่วงหน้าถ่วงหลังจะดีมากเลยนะครับผมจะไถดีมากเลยนี่ครับ เหมาะกับงานสวนนะครับงานนานะครับ นาไม่เยอะมากครับห้าไร่สิบไร่นะครับ เหมาะเลยครับผม หรือจะไปยุบเข้าร่องอ้อยก็ได้ครับแต่ว่าเราต้องยุบกระทะล้อยุบ นี่ครับขับเคลื่อนโฟวินสี่ล้อ ประมาณนี้เลยครับผม นี่ อันนี้เป็นฐานบุกเบิกนะครับดูล้อหน้าครับตะกุยนะครับโฟวินดูโฟวินตะกุยนะครับ ปกตินะครับโฟวินปกตินี่ นี่ครับเข้าเข้าทุกใบนะครับไถเข้าทุกใบเลยนะครับ นี่ ดินเหนียวเหนียวเลยครับดินเหนียวเหนียวเลยนะ ดินยังเหนียวเหนียวอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่ากำลังดีพอสมควรครับ คันนี้ราคาเปิดไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทมาดูมาชมรถได้ที่บ้านเขาสำยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม สาม หก เก้า ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ขับง่ายครับผมขับง่ายมากเลยเดินหน้าถอยหลังในเกียร์เดียวกันนะครับ นี่ นี่ครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็มาเทสให้ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ลูกค้าสนใจก็มาทดลองขับกันได้เลยนะครับผม ที่บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับผมผมจี๊ดจ๊าดรถจ๊าบครับ ก็ฝากติดตามผมหน่อยครับกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยครับ เดี๋ยวจะมีรถราคาถูกๆมาขายครับ นี่ ใช้งานได้ดีอย่างนี้เลยนะครับ นี่แค่สิบแปดแรงม้านะครับผม นี่ ดูครับ เข้าทุกใบครับ นี่ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ที่เรามาทดลองไถดูนะครับ อ่าก็ฝากติดตามร้านเล็กๆนะครับผมร้านตั้งอยู่บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ ผมจี๊ดจ๊าดรถจ๊าบขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ